ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์นะผม แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ มาดูสูตรบนแม่นๆนะครับผมของอาจารย์เพชรไพลินนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นบนเจ็ดนะครับผมแล้วให้สามตัวบนมาศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แล้วให้สองตัวมาเจ็ดศูนย์นะครับ เข้านะครับงวดที่แล้วไม่ออกสามศูนย์เจ็ดนะครับเข้าตัวกลับนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้เด่นบนสามนะครับให้สามตัวบนมานะครับหก เจ็ด สามนะครับแล้วก็ให้สองตัวบนมาเจ็ด สามนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของสูตรบนแม่นๆนะผมของอาจารย์เพชรไพลิน มาดูสูตรล่างนะผม งวดที่แล้วอาจารย์ให้ เด่นเก้านะครับ อาจารย์ให้สองตัวล่างเก้าสี่นะครับผมหวยออกเก้าเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้นะผมอาจารย์ให้เด่นเก้านะครับ แล้วให้สองตัวล่างเก้าสามนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม ของสูตรล่างนะครับแม่นๆนะครับผมของอาจารย์เพชรไพลินนะครับ มาดูสูตรสามตัวบนนะผมของอาจารย์เพชรไพลินนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ เข้าตรงๆนะครับสามศูนย์เจ็ดนะครับหวยออกสามศูนย์เจ็ดบนนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ ห้าห้าเก้านะครับห้าห้าสามนะครับห้าเจ็ดเก้านะครับห้าเจ็ดสามนะครับ หกห้าเก้านะครับหกห้าสามนะครับหกเจ็ดเก้าแล้วก็หกเจ็ดสามนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตรสามตัวบนแม่นๆนะครับผมของอาจารย์เพชรไพลินนะครับ มาดูสูตรสองตัวบนนะครับผมของอาจารย์เพชรไพลินนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้สองตัวบนมานะครับห้าเก้านะครับหกเก้านะครับเจ็ดเก้านะครับ ห้าสามนะครับหกสามแล้วก็เจ็ดสามนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตรสองตัวบนแม่นๆนะครับผมของอาจารย์เพชรไพลินนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ